ดีนะนะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ไปครับวันนี้เราก็ไปยามหนูเหมือนเดิมนะครับ หกโมงกว่าแล้วครับ ไปไปดูหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกดักใกล้ทางเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ อ้าว อ้าว สองหลังสองตัวครับ มีไม่มีก็ให้มันรู้ครับ นี่ นี่หลังแรกครับ อันนี้หลังที่สองครับ นี่นี่นี่ นี่ครับรู ตรงนี้ก็มีนะครับรู เดี๋ยวพาไปดูครับ เมื่อวาน กับดักไม่พอครับ นี่นี่ ผมอุตส่าห์ฟันว่าจะดักซะหน่อย มีทางวิ่งอยู่นะครับ เป็นช่องนะ นี่ก็มีครับ นี่ นี่ครับผม สวยๆครับ เปิดคลิปมาได้ดีเลยครับ วันนี้ สองหลังสองตัวครับ เมื่อคืนไม่ได้มายามเลยนะครับ ไม่ได้ยามสักจุดเลย นี่นี่ ตัวนี้ตัวสวยครับ นี่ตัวเล็ก ไปครับ ดูหลังต่อไปเลย นี่นั่นหน้าหลังหนึ่ง โอ้ นี่สองหลังครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง ลั่นนะครับ นี่นี่นี่ แต่ไม่ติด เดี๋ยวไปดูอีกหลัง หลังนี้ เอ้า หลังนี้ก็ อู้หลังนี้ติดครับ นี่นี่นี่ ให้เขาถมให้ครับเมื่อวาน ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เนี่ยเนี่ย เขาน่าจะเอาหญ้าบังไว้ให้ครับ นี่นี่ ตัวสวยครับ ตัวสวย หมานหมานครับ ไป ดูหลังต่อไปเลยครับ ไป ดูหลังนี้นะครับ จุดนี้ดักไว้หลายหลังเลยนะครับ ดักติดติดติดกันเลย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ นี่ มีกินนะครับ นี้ มีรอยหากินครับ มาครับ นี่ไม่กิน โอ้ นี่เรียบร้อยครับ หน้ารู นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับ นี่นะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ นี่ ตรงนี้อีก หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ นี่ สามตัว สามหลังสามตัวครับสี่หลังสามตัว เป็นไงล่ะนี่ ของแท้นะครับ ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้เอามาหนีบคอเลยอะไรทั้งสิ้น นี่ ไปครับเก็บ ไปดูหลังต่อไปเลยครับ นี้งานไวหน่อยครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ ไปครับเรา พยายามหลังนี้กัน หลังนี้มีรอยหากินนะครับไม่มีรู แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็ต้องไปลุ้นพร้อมกันแล้วครับ โอ้ หนึ่งซิ่งครับหนึ่งซิ่งนี่ รอยหากินครับ คุยคุยอยู่ แต่ หลังนี้ไม่โดนก็ต้อง เราลุ้นหลังถัดไปครับ อุ้ย ตกใจ ไป อืม โอ้นี่ไง ฮะดูดูครับดูมดครับนี่นี่นี่ ของแท้นะครับของแท้ น้ำน้ำ นี่นี่โอ้โห นี่ ตัวสวยครับตัวนี้อ้วนๆเลยครับ นี่ นี่ ไปไปดูหลังต่อไปเลยครับ มาแล้วหลังนั้นไม่ติดก็ต้องติดหลังต่อไป ไปไปไป ตรงนี้ยังไง ยังไง โอ้ นี่ไม่กินครับหลังนี้ นี่มีรอยหากินนะครับตามร่องน้ำ นี่รูเก่าแล้ว นี่ตรงนี้หลังนึงไม่กินนะครับ มีรูอยู่ นี่นี่ มีทางขึ้นลงอยู่นะครับแต่ เขาไม่กิน นี่ก็มีนะครับรู ในก็มี บ่ะ กล้องสั่นขออภัยด้วยนะครับ เอาหลังนี้ยังไง โอ้โหรกมากนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับ โอ้แต่ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ มีมีรอยเดินอยู่นะครับด้านใน ก็เลยดักไว้ นี่นี่ ตัวสวยครับ ไปดูหลังต่อไป อุ้ยตกร่องน้ำ อู้นี่ นี่นี่นี่ อ้าวไม่คิดว่าจะติดนะครับหลังนี้ แต่มีรอยหากินนะครับรอยเท้ารอยอะไรมีอยู่ นี่ ข้าวโพดหายด้วยครับ โอ้ ไม่เล็กนะครับตัวนี้ นี่ ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ดู ไซส์ ไปครับเรา ดักใกล้ๆกันครับไม่ต้องตัดคลิป ไปเพียวๆแบบนี้เลยครับ อย่างนี้ อ้าวหลังนี้ลั่นครับแต่ไม่ติดนี่ ผมดักไว้ด้านในนู่นนะครับ ด้านในที่มันอาจจะแคบหน่อยครับลั่นไม่ติดนี่ก็ <laughs> น่าจะไม่ผิดปกติหรอกครับนี่ ดู ที่มันแคบครับด้านใน ไปเหลืออีกหลังเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับ จุดนี้ โอ้ไม่กินครับนี่ ไม่กินไม่กิน เดี๋ยวให้ดูทางครับ ดูครับ ขึ้นไปด้านบนครับ ทางด่วนครับทางด่วน ไปครับจุดนี้ เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังมีตัวหรือเปล่า เราไปลุ้นครับ เราหากินเยอะเลยนะครับจุดนี้ เดี๋ยวผมดักไว้ไหน จะไม่ได้ครับ อ๋อนี่ นี่ว่าละ เฮ้ยมีรอยลากนะเนี่ย เมื่อวานผมไม่ได้ดักแบบนี้ครับ แต่กับดักไม่ลั่นนี่เมื่อวานผมดักติดริมไว้นะครับ ไงเออใช่เมื่อวานผมดักแบบนี้ครับ แต่ลากกับดัก ไม่ติดครับ ไป ช่างมัน นี่รูด้านบนนะครับ นี่รอยหากิน นี่ก็มีนะครับ มาหากิน นี่ครับหลังนี้ไม่พลาด ไม่รอดนี่ รู้ครับ เอาก็นี่นี่นี่ นี่ผมดักไปด้านล่างนะครับ เผื่อหนูลงมาก็ลงมาจริงด้วย ตัวไม่ใหญ่ครับ แม่มันน่าจะหนีแล้วครับผมว่า ไปไปดูหลังต่อไปเลยเรา นี่ดูรอยหากินครับ เยอะเลยนะครับเนี่ย อุ้ยหลังนี้ ข้าวโพดกระเด็นมานี่ กับดักไปไหน อันนี้ผมไม่ได้มัดเชือกนะครับ เมื่อวาน หาก่อนครับ โดนแน่แบบนี้ โดนแน่โดนแน่ แต่หนูอยู่ตรงไหน ขอหาก่อนนะครับ นี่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 เจอแล้วครับ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ยังไม่ตายครับหนีบขาครับโอ้โหนี่ครับกับดัก แป๊บนะครับขออนุญาตเอาก่อนครับ นี่ครับตัวเมื่อกี้ โอ้ตัวสวยนะครับเนี่ย อ้วนๆครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปเลย ไปครับอยู่นี้ น่าจะดักไว้สองหลังนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะยังมีตัวหรือเปล่า มันเป็น ที่เขาเผา ไอ้อะไรอะ ตอข้าวออกแล้วครับ นี่ว่าละไม่มีจริงๆ หนู นี่ครับ แรก นี่ หลังที่สอง ตอนเดินกลับแล้วนะครับเมื่อวานกับดักเหลือก็เลย ดักทิ้งไว้เผื่อฟุกครับ ไปไม่มีตัว ไปดูเหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับห้าหกหลัง ไปครับ จุดไอจุดนี้คลิปที่แล้วผมดักไว้ตรงนั้นครับขาวๆนะครับหมาย แต่ ถัดมาจากคลิปที่แล้วครับ เลยดักไว้ สองหลังเองนะครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะยังมีตัวหรือเปล่านะครับ คลิปก่อนก็ได้ไปโอ้หลายหลายตัวอยู่นะครับคลิปคลิปก่อน แต่คลิปนี้ ยังไงโอ้นี่ไงครับ ไม่กินครับ นี่รอยเท้า นี่ ไปเลยอีกหลัง นะครับหลังที่สอง นี่หลังสองก็ไม่กินครับ <laughs> น่าจะหมดตัวไปแล้วนะครับ จากคลิปก่อน ไปจุดนี้ อ้าว ด้านหน้าครับ ด้านหน้า คือว่าตรงนี้ จำผิดนิดนึงครับ ตัวหนึ่ง อ่ะ พอ จุดนี้ไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> จะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองครับ โอ้โห ไม่กินครับ นี่ ฝั่งนี้ผมคิดว่าน่าจะมีตัวนะครับ แต่ไม่กิน ดูทาง ทางวิ่งไปครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ เป็นช่องไว้ด้านในครับ ไปครับ ดูหลังต่อไปเลย หลังนี้ไม่กิน ดักไหน นี่ตรงนี้ก็ไม่กินครับ เนี่ย เอ้ย หนูไม่ออกนะครับ มีตัวแน่ครับ ดูครับ หนูเอา หญ้าไปกัดด้านในอยู่นะ ดูทางวิ่งครับเนี่ย จ้ะเหลืออีกหลังนึงมั้งครับ จุดนี้ นี่เรียบร้อย เป็นไปตามแผนครับ ตัวเดียว พอครับ จุดนี้ นี่นี่นี่ นี่แหละครับ เน้นได้ตัวครับ ไม่เน้นได้เยอะ ดักไว้เยอะๆนะครับผม รูหนึ่ง อาจจะดักไว้สามสี่หลัง เอาชัวร์ครับ มีกินครับ มีกินตัวนี้ ไป เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันเลยครับ เช้านี้จะได้กี่แต้ม นี่ครับ สรุปผลงานของเราเช้านี้นะครับ สิบสองตัวครับ ก็ถือว่าหมานเลยนะครับ สิบสองตัว ตัวสวยๆแล้วครับ นี่ ไซส์นี้สุดยอดครับ ใครสนใจหัวเชื้อก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ